สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการใส่เสื้อผ้าสำหรับเด็กๆซึ่งเพิ่งกำลังเริ่มจะหัดใส่เสื้อผ้าเองนะครับอันนี้ก็ใส่เสื้อกล้ามกางเกงในไว้หน่อยนะฮะเพื่อไม่ให้น่าเกลียดนะครับ อ้าวเราเริ่มต้นนะเราจะเริ่มต้นด้วยการใส่เสื้อที่เป็นเสื้อยืด เสื้อยืดอันนี้มีปกนะครับอ้าวต้องทำอะไรบ้างสาธิตให้ดูหน่อยจ้า เริ่มต้นนะ อ้าวเอาเอาเอาออกจากไม้โอเคถูกต้อง เสร็จแล้ว วางกับพื้นอย่างนี้ วางกับพื้นไว้อย่างนี้ เพื่อที่จะสามารถหยิบได้ อ้าวเสร็จปั๊บสวมหัว ฟราบ นะครับ ใส่แขนสองข้าง เป็นอันเสร็จกระบวนการการใส่เสื้อ หลังจากนั้น ติดกระดุมติดกระดุมสำหรับเด็กเล็กอาจจะยังยากอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าเอ่อก็ฝึกไปเรื่อยๆเนาะก็จะสามารถทำได้เทคนิคการติดกระดุมเดี๋ยวว่าจะมาแนะนำทีหลังนะ เดี๋ยวรรินจะมาเป็นคนสอนทีหลังนะมาแนะนำวิธีการนะฮะ ต่อไปใส่กางเกง กางเกงก็เหมือนกันกางเกงทำยังไง กางเกงก็เราต้องหาด้านหน้าด้านหลังก่อน อันไหนด้านหน้าด้านหลังใช่ไหมโอเค นั่งใส่นะเราก็นั่งใส่ขาสองข้างหรืออาจจะใส่ทีละข้างก็ได้อันนี้ชำนาญแล้วนะฮะ สองข้างเป็นอันเสร็จเรียบร้อยปรบมือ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 หน่อย อ๋อ ต่อไปนี้เป็นวิธีการติดกระดุมนะครับฝึกติดกระดุมอ้าวทำยังไงช้าๆเดี๋ยวน้องๆจะได้ดูด้วย ปึ๊บ อ้าวดูง่ายจังลูก อีกทีนี้เอาออกมาก่อน เอาอีกเม็ดนึงก็ได้ วิธีการคือเราใส่กระดุมเข้าไปทีละครึ่งเม็ด ใส่ไปทีละครึ่งเม็ดก่อนแล้วก็ค่อยดึงครับ ออกไหมลูก นี่ก็ฝึกอยู่นานนะครับกว่าจะทำได้นะก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทีละขั้นทีละตอน ฟับโอเค เรียบร้อยสวยงามเอาต่อไปถอดถอดถอด วิธีการถอดเสื้อทำยังไงคะ ปึ๊บเราก็ถอดกระดุมก่อนอ่าแรกๆอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยก่อนได้นะครับเพราะว่ากระดุมน่าจะค่อนข้างยากสำหรับเด็กใหม่ๆนะเอาวิธีการคือทำยังไง ดึงแขนก่อนเหรอโอเค ดึงแขนเข้าไป แล้วก็เอามือออกมาดึงแขนอีกข้างนึง ฟรับ เสร็จแล้ว จับเสื้อข้างหน้ายกข้ามหัวไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อย กางเกงก็คงไม่ยากนะฮะ แค่ยืนแล้วก็ ดึงลงถูกต้องไหมคะ โอเคค่ะ งั้นทำเลยทำเลยทำเลยไหนๆก็แล้ว ทำให้ดูหน่อยค่ะฟลับฟลับแค่นี้แล้วก็ออกไปใส่ตะกร้าให้เรียบร้อย ถ้ามีตะกร้านะครับ ก็ฝึกเด็กให้เคยชินตั้งแต่แรกในการถอดเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็ไปใส่ตะกร้านะแล้วเขาก็จะทำได้ทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ ประมาณนี้ นะครับ เจอกันคลิปหน้า จะทำอะไรค่อยมาว่ากัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย